จนได้
เกมไก่สดได้แต้ม น้องการได้แต้ม
ทีมหมูจุ่มโกนะครับ
น้องการได้แต้ม เกมไก่สดได้แต้ม น้องการได้แต้ม
หมอจุดตกมา ใส่ภูมิได้ได้
น้องการได้แต้ม
ลงจนได้
เกมไก่สดได้แต้ม
หมอจุ่ม
น้องการได้แต้ม
ใส่ภูมิได้ได้ไปแล้ว
ทีมหมูจุ่มโกนะครับ
น้องการได้แต้ม
เกินดีเกินที่เจ็ดนะ
เกมไก่สดได้แต้ม น้องการได้แต้ม
เสียไปแล้วหมอจุ่มเสียได้เยอะหมอจุ่มตกมา ใส่ภูมิได้ได้
น้องการได้แต้ม
ได้แต้ม
สิบเอ็ด น้องการได้แต้ม
ชนกำลังแจกเบอร์ครับ แต่เสื้อ
เกมแข่งสดได้แต้ม
เรามีเสื้อกีฬา หลายตัวฮะ ผู้ใหญ่ใจดีครับสปอนเซอร์ของเรา
น้องการได้แต้มห้า
มอบเสื้อ หนักดูนี้
สามเท่า
ดี
ชัยภูมิได้แต้ม
เกมแข่งสดได้แต้ม
อีกสักครู่นะครับเราจะขานเบอร์ครับเราแจกเสื้อกีฬานะ
เกมแข่งสดได้แต้ม
ขานเบอร์ไหนรับเบอร์นั้น เรามีเสื้อผู้ใหญ่ใจดีครับ มาแจกเพื่อสนับสนุนสปอนเซอร์ของเรา
เกมแข่งสดได้แต้ม
อดใจรอไม่มา
น้องการได้แต้ม
ข้าง
ชัยภูมิได้แต้ม
น้องการได้แต้ม
สาม
เกมไก่เสิร์ฟได้แต้ม
สิบสอง
หมูจุ่ม เสิร์ฟ เสิร์ฟเข้าไปชัยภูมิเสิร์ฟได้อยู่ รับได้จังหวะสองจังหวะสามตรงนี้
น้องการได้แต้ม
หมูจุ่ม
น้องการได้แต้ม
สิบสามห้า
ชัยภูมิเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาแล้วโอ้ย
ชัยภูมิได้
ชัยภูมิได้แต้มไปแล้ว
อีกแต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบสี่ ลูกดียี่สิบเอ็ดสิบสี่เกมนักกีฬาเปลี่ยนแดน
สิบสี่ห้า
ชัยภูมิเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วโอ้ย
หมูจุ่มได้แต้ม